ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็คุณแคทนะคะ แม่แคทก็มาปรึกษาหมอ ก็คือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแก้ม อยากให้หน้ากระชับ อยากให้หน้า firm แล้วก็จุดสำคัญก็คืออยากให้มันมีคอลลาเจนเยอะๆ จะได้หน้าดูเด็ก
ใช่เพราะว่าเข้าสู่กำลังใกล้จะวัยเลข 4แล้วก็เลยเตรียมพร้อมแล้วปกติเป็นคนมีแก้มก็เลยแบบ
อืมอืม
อยากจะถามคุณหมอว่าให้มีแก้มยังไงแล้วหน้ายังดูไม่เหี่ยวหน้าไม่หย่อน
อ่าใช่ คือไม่อยากให้หน้าผอมเกินไป หมอก็เลยแนะนำว่าให้เริ่มฉีดเป็นตัว Sculptra ก็คือฉีดไป2ขวด เพื่อที่จะเหมือน boost คอลลาเจนให้มันมีการสร้างคอลลาเจนใหม่ขึ้นมาเยอะๆ แล้วก็รอผลหลังจาก Sculptra เนี่ยเริ่มออกฤทธิ์ซึ่งตอนนี้ก็คือฉีด2ขวดผ่านมาประมาณสัก 2-3 เดือน
ค่ะ
เราก็จะมาทำเป็นตัว Thermage กันต่อ ซึ่งตัว Thermage เนี่ยมันจะเป็นตัว RF ที่ช่วยให้คอลลาเจนเนี่ยมันกระชับขึ้น พอหลังทำเนี่ยแก้มเรามันก็จะกระชับขึ้น แล้วมันก็จะช่วยให้คอลลาเจนที่สร้างใหม่จากตัว Sculptra ค่ะ เขาเรียกว่ามันแน่นขึ้น มันก็จะทำให้หน้าเราดูแน่น แต่ว่าได้แบบดูเด็กประมาณนั้น
ว้าวก็เดี๋ยวมาลองดูกันตรงนี้ช่วงนี้
ใช่ก็คือเดี๋ยวเราจะมาเน้นเก็บแก้มตรงนี้ เก็บให้ไม่ตอบ เก็บให้มันดูแบบ firm กระชับ แต่ว่ายังมีแก้มอยู่ ก็ Sculptra หมอก็แนะนำให้คุณแคททำ2ขวดห่างกัน1เดือน อันนี้ก็คือฉีดมา2ขวดแล้ว
ใช่แล้ว
โอเค
เดี๋ยวมารอดูกัน
เดี๋ยวมารอดูหลัง Thermage ค่ะ ค่ะก็เห็นไหมคะว่าการวางแผนการกระชับใบหน้านะคะ แต่ละคนเนี่ยมันก็จะมีการวางแผนที่แตกต่างกัน ขึ้นกับลักษณะรูปหน้าแล้วก็ขึ้นกับปัญหาของแต่ละคนนะคะ ว่ามีแก้มหรือเปล่าหรือว่าโจทย์ที่ต้องการเนี่ยต้องการแบบไหน ต้องการมีแก้มต้องการหน้าเล็กหรือว่าต้องการยกหน้าเป็นหลักนะคะ ซึ่งหมอเนี่ยก็จะออกแบบการรักษาแบบเฉพาะบุคคล แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับใบหน้าอยากกระชับอยากกระตุ้นอยากเพิ่มการสร้างคอลลาเจนอยากให้หน้าของเราดูเด็กไปนานๆนะคะ ก็สามารถแวะเข้ามาปรึกษาหมอได้เลยค่ะ